สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง PD Auto Car นะครับ วันนี้เรามากันกับเจ้า Mitsubishi Triton ปี 2013 ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินสลับ CNG โรงงานนะครับ สุดประหยัดครับ คันนี้เป็นสีขาวมุก และเป็นรุ่นสุดท้ายของโฉมนี้ครับ เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆของตัวรถกันดีกว่าครับ โดยเริ่มจากที่ด้านหน้าตามเคยนะครับ ด้านหน้าของเจ้าคันนี้จะดีไซน์โค้งมนนะครับ มาพร้อมกับโคมไฟแบบ multi-reflector หลอดไส้ฮาโลเจนให้แสงสีส้มนะครับ สามารถมองเห็นได้ชัดในทุกสภาพอากาศครับ กระจังหน้าเป็นกระจังตะแกรงแบบรังผึ้งนะครับ พร้อมโลโก้มิตซูบิชิขนาดใหญ่ ถัดลงมาจะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้นะครับ ใช้เปิดสำหรับเวลาทัศนวิสัยย่ำแย่ครับ ขยับมาในส่วนของด้านข้างครับ คันนี้มาพร้อมกับโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่ บันไดข้างมีติดตั้งมาให้ครับ เพื่อง่ายและสะดวกเวลาขึ้นลงรถนะครับ เนื่องจากรถค่อนข้างสูง กระจกมองข้างและมือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมครับ และมือจับเปิดประตูมีครอบกันรอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับ กระจกทุกบานติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้ทั้ง 4 บานครับ รูปลักษณ์โดยรวมแล้วดูลงตัวมากนะครับ ดูสวยงามไม่เหมือนใครครับ เป็นเสน่ห์ของ Mitsubishi Triton โฉมนี้เลยนะครับ สภาพสีรอบคันดูดีครับ รถไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับ กระบะท้ายรุ่นนี้เป็นแบบขอบเรียบแล้วนะครับ จากแต่ก่อนจะเป็นแบบกระบะโค้ง ซึ่งไม่ถูกใจคนไทยสักเท่าไหร่ ทางมิตซูจึงแก้ไขให้เป็นขอบกระบะแบบเรียบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายครับ สติกเกอร์ไททันพลัสและโลโก้มิตซูบิชิยังอยู่ครบครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายเดิมติดรถ ดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของไททัน สวยใส ไม่มีแตกร้าวนะครับ ส่วนมือเปิดฝาท้ายจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับ ดูลงตัวกลมกลืนไปกับสีรถ ไฟเบรกดวงที่ 3 ของรุ่นนี้จะติดตั้งอยู่บริเวณฝาท้ายครับ เวลาบรรทุกของสูงก็ไม่ทำให้บดบังทัศนวิสัยของไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ กันชนท้ายมีติดตั้งมาให้ เป็นกันชนเดิมจากโรงงาน พร้อมไฟทับทิมขนาดใหญ่นะครับ ดูลงตัวครับ กระบะท้ายติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยครับ พร้อมบรรทุก แต่พื้นที่บรรทุกอาจจะเล็กลงนิดนึงนะครับ เพราะพื้นที่ส่วนหนึ่งใช้สำหรับติดตั้งถังก๊าซ CNG ครับ แต่ก็เพียงพอสำหรับการบรรทุกครับ มาต่อในส่วนของภายในครับ ภายในสะอาดหรูหรา คอนโซลดีไซน์โค้งมนเป็นเอกลักษณ์ครับ พวงมาลัยมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ 3 ก้านหมุนคล่องจับถนัดมือนะครับ วิทยุมีติดตั้งมาให้ครับ เป็นวิทยุ1ดิน ส่วนระบบแอร์จะเป็นแบบปรับสวิตช์มือหมุนปกติครับ ใช้งานง่ายครับ ตำแหน่งมองเห็นได้ง่าย เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สภาพดีไม่มีฉีกขาด กระจกพับปรับไฟฟ้า และกระจกทั้ง 4 บานก็ปรับขึ้นลงไฟฟ้าเช่นกันครับ เกียร์ของรุ่นนี้จะเป็นเกียร์แบบธรรมดา 5 สปีดครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ครับ เบาะหลังแถวที่ 2 ได้เป็นเบาะหนัง สะอาดไม่มีขาดครับ ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือกว้างขวางและนั่งสบาย มีเข็มขัดนิรภัยให้ทุกที่นั่งนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,400 ซีซี สลับกับแก๊ส CNG นะครับ ประหยัดนะครับผม และเจ้าคันนี้ราคาอยู่ที่ 148,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับรถรุ่นนี้ปีนี้ถือว่าคุ้มครับ ใครที่กำลังมองหารถยกสูงไว้ใช้งานนะครับ เน้นเที่ยวเน้นเดินทางไกลและประหยัด คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ หากสนใจสามารถดูรถได้ที่เซ็นทรัลพระราม 2 และขอฝากคือ ก่อนซื้อขายไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถและตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนตกลงซื้อขายนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ